คุณพูดไร้สาระอะไรกันนะ แม่อย่าฟังเขาเลย ดาเผิง ดาเผิง แม่ เขาพูดจริงๆนะแม่ขอโทษครับ อย่าโกรธผมเลยฉันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆเธอพูดสิพูดสิครอบครัวของเธอรวยขนาดนี้ฉันก็ไม่ได้มีสิทธิ์พูดอะไรในบ้านของเธอ เธอให้ฉันหลอกเธอฉันก็เป็นแม่คนนี้ แกมันสารเลวนะ แม่ของแกอุ้มท้องแกสิบเดือนคลอดแกมาเลี้ยงแกคุณไม่พูดว่าจะเกื้อหนุนเธอเหรอคุณยังร่วมมือกับคนนอกหลอกลวงเธออีก คุณไม่สงสารเธอเหรอฉันสงสารเธอนะฉันบอกคุณนะนี่คุณรู้ไหมฉันจะไม่ยอมให้เธอบริจาคไตเด็ดขาด โอ้คุณว่าไม่บริจาคก็ไม่บริจาคเลยเหรอคุณนึกว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ฮึ ใบยินยอมบริจาคอวัยวะนี่เราไม่ได้เซ็นชื่อหัวใจนี่ไปหาคนอื่นขอเถอะ ฉันรู้นะคุณก็แค่อยากจะเอาเงิน ได้ ได้ ฉันจะให้คุณสามหมื่นพอไหม ถือว่าฉันซื้อไปเถอะ อยู่ๆก็ได้แต่ชีวิตที่รันทดนี้คือสุขภาพของเธอคงไม่ใช่สิ่งที่เงินซื้อได้หรอก ไร้สาระ เซียวเสี่ยวเราไปกันเถอะ แม่ พวกคุณอย่ามาเสียใจทีหลัง เด็กที่ต้องให้เลี้ยงนั้นก็ต้องตามคุณไปแหละ ฉันไม่ได้เป็นตัวถ่วงบางทีฉันอาจจะแต่งงานใหม่ได้ดียิ่งขึ้นด้วยภูมิหลังครอบครัวของฉันการแต่งงานใหม่กับประธานบริษัทไม่ใช่ปัญหา แต่เธอน่ะสิ ไม่มีความสามารถเอง แม่ของเธอก็เป็นขยะ ฉันว่าถ้าไม่มีฉันพวกเธอสองคนคงต้องไปขอทานแล้วล่ะ จู้ ซินอีฉันกับแม่ฉันในสายตาคุณมันแย่ขนาดนั้นเลยหรอใช่ บ้านเราเงื่อนไขมันไม่ค่อยดี แต่ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาฉันกับแม่ฉันตัวเองถามตัวเองว่าไม่เคยทำให้คุณเสียใจอะ ครั้งที่คุณหักขา พ่อแม่คุณไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกแล้วแม่ของฉันเป็นคนที่คอยดูแลคุณ หลังจากตั้งครรภ์คุณบอกว่าคุณอยากกินมะขามป้อมเปรี้ยวแม่ของฉันก็ไปเก็บสดๆจากชนบทมาให้พอแล้วพอแล้วที่คุณพูดมาเป็นเพียงการเอาใจแบบไร้ค่า ฉันไม่สนใจเลยสักนิด อย่างไรก็ตามคุณคิดให้ดีแล้วนะ พวกเราครอบครัวจู มีทรัพย์สินหลายล้าน คุณจะเลือกพวกเราครอบครัวจู หรือเลือกแม่คุณที่ขายกล่องข้าวข้างถนนนั้น ฉันให้โอกาสคุณครั้งเดียว ได้ คุณไม่ใช่วันนี้อยากจะหย่าหรือไง ผมจะช่วยคุณ แม่ฉันได้ยินว่าลูกชายคุณและลูกสะใภ้หลอกคุณเพื่อเอาไตมันเกินไปจริงๆ คุณอย่าโกรธเลยนะพ่อผมแน่นอนว่าไม่ยอมให้คุณบริจาคหรอก ศิโรรัตน์ฉันจะเพิ่มเงินให้อีกสองหมื่นนะ คุณเซ็นชื่อในเอกสารยินยอมบริจาคอวัยวะนี้ให้ฉันเลยไปโรงพยาบาลกับฉันสิห้าหมื่นบาทแค่นี้หรอที่คิดจะซื้อไตแม่ฉันคุณนี่ฝันไปเลย ช่างมันเถอะ ซินอี้ โรงพยาบาลบอกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไตใช่ไหมแล้วก็แม่ฉันช่วงนี้ฟื้นตัวดีมากโดยใช้ยา นี่ของฟรีถึงบ้านแล้วนะนี่ไม่แลกไม่ได้แล้ว แม่เธอก็แค่ขายกล่องข้าวเหม็นๆฉันขอไตเธอยังถือว่าให้เกียรติเลยนะ ลีต้าเผิง ถ้าวันนี้เธอไม่ยอมให้แม่เธอบริจาคไตให้แม่ฉัน เราก็หย่ากัน ซินอี้ อย่าคิดถึงการหย่าร้างบ่อยๆสิคุณไม่คิดถึงลูกบ้างเหรอ คุณพูดว่าอะไรฉันพูดว่าอย่า ตอนนี้นะ เอาของพวกนี้ไปด้วย รีบออกไปจากสายตาแม่ฉันออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป คุณ คุณทำได้ดีมาก คุณจะเสียใจ ดาเปิ้ง คุณรีบไปตามซินอี้กลับมาสิ อะ แม่ ลูกไม่ดี คุณทำอะไรคุณรีบลุกขึ้นเถอะ หลายปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรคุณต้องทนลำบากกับผมไหม แม่ ก่อนหน้านี้ลุงพูดถูก คุณให้กำเนิดและเลี้ยงดูผมมาหลายปีคุณต้องการให้ผมมีบ้านสำหรับแต่งงานคุณยังขายที่อยู่ในเมืองของคุณเอง อายุมากขนาดนี้แล้ว คุณยังต้องออกไปขายกล่องข้าวไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนแต่ฉันกลับร่วมมือกับคนนอกหลอกขายไตของคุณแม่ ฉันไม่ใช่คน ชกฉันสิ ดาเปิงดาเปิงชกฉันสิชกฉันสิแม่ดาเปิงชกฉันสิ แม่ไม่เคยโทษคุณเลย มันเป็นความผิดของแม่ แม่ไม่สามารถให้ชีวิตที่ดีกับคุณได้ แม่คุณให้ทุกอย่างกับฉันแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่ปล่อยให้ใครกลั่นแกล้งคุณอีก ดาเปิง แม่มันสายแล้วนะฉันไปทำงานก่อนนะอืม ระวังตัวบนถนนล่ะอ้าว อ้าวลูกชายฉันนี่ โตขนาดนี้แล้วยังหลงลืมอยู่เลยแล้วยังไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มาด้วยเดี๋ยวต้องใช้ทำงานจะทำยังไงล่ะเดี๋ยวฉันไปส่งให้เขาเองโอเค แม่เดินช้าๆนะ ลีต้าผิงเธอโดนไล่ออก รีบเก็บข้าวของของเธอแล้วไสหัวไปซะอย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดในการทำงานคุณไล่ฉันออกได้ยังไงทำไมฉันจะไล่คุณออกไม่ได้ล่ะ ตอนแรกคุณเข้ามาทำงานที่บริษัทเซียเพราะพ่อฉันเป็นรองประธาน ตอนนี้ฉันกับคุณหย่ากันแล้ว แน่นอนว่าต้องให้คุณเก็บของแล้วไสหัวไป ฉันจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังฉันเข้ามาทำงานที่บริษัทด้วยความสามารถของฉันเอง พวกคุณนี่แค่แก้แค้นส่วนตัวแม่อ้าวฉันแก้แค้นส่วนตัวไงล่ะ พ่อฉันน่าเป็นรองประธานนะ ให้เขาไล่ลูกน้องธรรมดาก็เป็นเรื่องง่ายๆ ตอนนี้คุณยังจะทนไหวไหม ฉันบอกไปแล้ว ว่าจะทำให้คุณเสียใจ คุณนี่ชัดๆก็กำลังกลั่นแกล้งคนอื่นนี่นาฉันกลั่นแกล้งคนอื่นไงมีปัญหาอะไรเหรอ เริ่มจากวันนี้นะพวกคุณครอบครัวขอทานไปไกลๆจากฉันเลย อย่ามายุ่งกับครอบครัวเราอีกเลย พวกคุณไล่คนออกแบบไม่มีเหตุผล ฉันอยากเจอกับเจ้านายของคุณฉันต้องการคำอธิบาย แกแค่คนขายข้าวกล่องสกปรก กล้าดียังไงมาเรียกเจ้านายของเราใครก็ได้รีบไล่มันออกไป ฉันไม่ไปฉันไม่ไปฉันต้องการคำอธิบายให้ลูกชายของฉัน อีบ้าฉันจะตีแกให้ตาย หยุดนะ มาดูกันว่าใครกล้าลงมือ แม่ เสี่ยวซิ่ว เธอโอเคไหมพวกเขาไม่มีเหตุผลเลยต้าเผิงไม่ได้ทำอะไรผิดเลย พวกเขาจะไล่ต้าเผิงออก ไม่ต้องห่วงอยากให้ลูกชายฉันตกงาน เฮ้ย พวกเขายังไม่มีสิทธินั้น แกเป็นใครกัน กล้ามาคุยกับฉัน ฉันบอกแกเลยฉันไม่เพียงแต่ทำให้ลูกชายแกตกงาน ฉันยังทำให้ครอบครัวแกทั้งหมดต้องไปขอทานได้ด้วย คุณหญิงโสอย่างนี้ไม่เห็นคนอื่นเลยเจ้านายของคุณเซียวโจเขารู้ไหม คุณที่เป็นแค่ระดับต่ำของสังคมก็กล้าเรียกเขา ด้วยชื่อจริงของเขา ฉันบอกเลยนะไปจากที่นี่ซะ ไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้คุณเจอเจอ จริงเหรอ ฮึ เซียโจภายในสามนาทีมาที่หน้าฉันเดี๋ยวนี้ อาโยช่างซ่อมแอร์คนไร้ค่า ยังกล้าหวังจะเจอเจ้านายเราอีก ช่างเป็นเรื่องตลกสิ้นดี แกหยิ่งดีนี่ รอเดี๋ยวนะฉันเห็นเธอยังหัวเราะออกมาได้ โอ้ขอบคุณท่านประธานเซีย ผมกำลังจะไล่พวกขอทานเหม็นๆพวกนี้ออกไปแล้วท่านก็มาท่านมาแล้ว โอ้ขอบคุณท่านประธานเซีย จูว่านจิน ฉันเห็นคนที่ก่อเรื่องคือเธอนะ เจ้านายคุณคงเข้าใจผิดแล้ว ไอ้เวรนี่แหละ มันเป็นคนก่อเรื่อง อย่าดูที่มันแต่งตัวดี ผมบอกเลย มันแค่ช่างซ่อมแอร์ เมื่อกี้ยังกล้าเรียกชื่อคุณตรงๆ จูว่านจิน ฉันเห็นว่าคุณมีชีวิตอยู่ไม่สบายแล้ว กล้าไล่แขกผู้มีเกียรติของเราออกจากบริษัท แขกผู้มีเกียรติ เกิดอะไรขึ้น เซียโจไปพบประธานบริษัทเลกรุ๊ป เป็นไปไม่ได้ ช่างซ่อมแอร์คนนี้ยังไงก็ไม่น่าจะเป็นประธานเลย ฉันจะจำคนผิดได้อย่างไรกัน อุ๊ย นี่ ขอบคุณคุณเสียลูกสาวผมมันสั้น อย่าไปสนใจเลยครับ หุบปาก มันเพราะมีพ่อโง่อย่างคุณนี่แหละ ถึงได้มีลูกที่ไม่รู้จักฟ้าดินอย่างผู้หญิงน่าเกลียดคนนี้ ทั้งคู่มีอำนาจเล็กๆ ไม่แยกแยะระหว่างส่วนตัวกับงาน ไล่พนักงานออกตามอำเภอใจ เสี่ยโจวะ อยู่นี่ นี่คือมาตรฐานในการรับคนเข้าทำงานของบริษัทคุณเหรอ ขอโทษครับ ตอนนี้ผมประกาศทันทีนี้เลย ไล่จูหวานจินและลูกสาวของเขา ออกจากบริษัท ห้ามจ้างงานตลอดไป ท่านประธานเซีย คุณเลย ผมขอร้องคุณ เป็นความผิดของผมเองที่มองไม่ออก ผมขอร้องคุณ คุณเรื่อยคุณเรย คุณเรื่อยคุณเรย ฉันขอร้องคุณ ตอนนี้เสียใจแล้วก็สายเกินไป คุณเรย เราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันหรือ คุณโปรดให้อภัยเราเถอะ ครอบครัวอะไรกันเล่า คุณกับต้าเผิงไม่ได้หย่ากันแล้วหรือ ยังกลับมาคืนดีกันได้ ยังกลับมาคืนดีกันได้ ต้าเผิง ช่วยพูดให้ฉันหน่อยเถอะ ตั้งแต่คุณบังคับให้แม่ฉันบริจาคไต บังคับให้เราหย่ากันตั้งแต่ตอนนั้น เราก็ไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้ว เซียโจอาอยู่ที่ ที่ไห่เฉิง ฉันไม่อยากเห็นพวกเขาทั้งครอบครัวอีกแล้ว คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าควรทำอย่างไร เข้าใจแล้ว เรียกคนเข้ามา ลากพวกเขาทั้งสองออกไป คุณเรคุณเสีย คุณอย่าทำเลย อย่าทำเลย ท่านประธานเลยท่านผู้จัดการเสีย เสี่ยวซิว คุณเป็นประธานของกลุ่มเล่จริงๆเหรอ ผมบอกคุณแล้ว แต่คุณไม่เชื่อ กลับบ้านก่อนแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง นี่คือ นี่คือบ้านของเรา สวัสดีค่ะภรรยา ยินดีต้อนรับภรรยากลับบ้าน ไปกันเถอะ สวัสดีค่ะภรรยา ยินดีต้อนรับภรรยากลับบ้าน ฉันฝันไปหรือเปล่านะ คุณจริงๆแล้วคือคนรวยที่สุดในเฮ่อเฉิงที่พวกเขาพูดถึง ประธานกลุ่มบริษัทเล เซียวซิว ฉันรู้ว่าคุณไม่สนใจตัวตนของฉัน แต่ฉันรู้สึกว่าควรจะเปิดเผยทุกอย่างกับคุณ ต้องซื่อสัตย์ต่อกัน เซียวซิว มาแนะนำตัวกันใหม่ ผมชื่อเหลยจื้อหยวน มีโชคก่อตั้งเลย ครบ สภาพยังโอเค ปีนี้ห้าสิบห้า ปี หย่าร้างและมีลูกสาวคนหนึ่ง เธอนิสัยดีมาก ข้อเสียเดียวคือมักจะช่วยคนอื่นมากกว่าตัวเอง ฉันไม่ขาดบ้านและรถ ฉันขาดแค่ผู้หญิงที่ต้องการจะใช้ชีวิตอย่างจริงจังกับฉัน เพราะฉะนั้น คุณชี้ คุณยินดีจะแต่งงานกับฉันผู้ชายที่มีแค่เงิน และไม่มีอะไรเลยไหม ฉันยินดี แม่ ยินดีด้วย ที่สามารถหาความสุขของตัวเองได้ ถ้าตอนนี้หยวนหยวนอยู่ด้วยก็คงดี เราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ตอนนี้เรายังอยู่กันครบ เราจะช่วยแม่หาลูกสาวให้เจอแน่นอนแม่มีหยกชิ้นนี้ได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ฉันซื้อให้ลูกสาว ฉันกับหยวนหยวนคนละอัน คุณ คุณคือคุณคือหยวนหยวน คุณคือหยวนหยวนของฉัน คุณคือหยวนหยวนของฉัน ที่แท้คุณคือแม่แท้ๆที่ฉันตามหามาตลอด ฉันตามหาคุณจนเหนื่อยมากเลย กรมของฉัน เลิกกับ กรมของฉันกลับมาแล้ว